กล้องแม่งแม่งมัวที่ไหนวะ ไม่หรอกกล้องแม่เดี๋ยวมันลงไม่ได้ลง YouTube ไม่ได้ คือเมื่อกี้นี้ รถไฟ ผู้ใหญ่หกสิบกับเด็กสี่สิบ แต่ถ้าเกิดนั่งเรือก็จะ คนละห้าสิบ คือเขาจะเดินเที่ยวกันก่อน อืมพิพิธภัณฑ์ย้อนยุคตลาดน้ำ สามวังนี่จะมีของเก่าๆให้ดูเนาะ อืม ได้ดู มีของขาย <laughs> เออเขาจัดดีอ่ะเออ ดูดิ ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณจานละสี่สิบน่ากินนะพี่จ๊อก๋วยเตี๋ยวหลอด ไอติมหลอดด้วย แล้วก็จัดดีอ่ะ <laughs> ขนมครกขนมตาลสามสิบ ยี่สิบ อืมเราก็นั่ง อืม น่าเที่ยวเนาะ ไม่รู้เลยเนี่ยเพิ่งเคยมา เพิ่งเคยมา นี่ทำเหมือนเป็นถังไมโอ ผู้ใหญ่จอร์จ เผาปลาสามวัง ผู้ใหญ่จอร์จผู้ใหญ่จอร์จ
ผู้ใหญ่จอยอยู่นี่ครับ
นี่ก็ชื่อจอร์จค่ะ
จอร์จเหมือนกัน
จอร์จเหมือนกันครับ ลูกชายก็ชื่อจอร์จ
ก่อนที่เป็นประธานนะ
เอาไปชิมก่อน
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อืมเพลง โอ้นึกถึงเด็กเลย
นั่งกินส้มตำตรงนี้ดีกว่าวะ
ฮะ
นั่งกินส้มตำดีกว่าวะ
เออมาไม่อยากกินในข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่ย่างอ่ะเดี๋ยวไปเดินดูก่อน
นั่งส้มตำอยู่มีไหม
แม่อยากกินข้าวเหนียวไก่ย่างมีข้าวเหนียวไก่ย่าง
มีหรอก
มีไก่ย่างเหรออยากกินไก่ย่างอ่ะข้าวเหนียวไก่ย่าง ได้ยินเพลงไหมได้ยินเพลงไหมนึกถึงแม่ตอนเด็กๆเลยอ่ะ เออเข้าท่าเนาะ เขาจัดดีมากนะ เออเข้าท่าคึกคืนคึกคักดีแล้วที่ ก็วันนี้ว่าจะ หาที่เที่ยวที่ไหนดี
เนี่ยไก่ย่างแม่น่ากินนะ
อ๋อมีใช่ไหมล่ะ
นี่แต่ว่าเขาเขาบอกมันมันจะหมดแล้ว
เหรอ
ซื้อไปเลยก็ได้จริงๆแล้วว่าแล้วก็เดี๋ยวมากินนั่ง
ไปก่อน
อ่าพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเอาพี่เจี๊ยบเอาไปก่อนพี่เจี๊ยบอ่ะซื้อไปก่อนพี่เจี๊ยบ เหลือป่ะตังไม่ไม่เหลือเดี๋ยวเอาไปก่อนเดี๋ยวแม่
ไม้นะคะ
เอาให้
ไม้หนึ่งเหลือสอง
พี่เจี๊ยบซื้อไปสิ
สองก็เอาไปดิ
ก็ซื้อไปสิมีพอไหม เอาเอ้ยเอาเอาไม่ไม่มีกี่ไม้ก็เอาหมดเลย
ตอนนี้เหลือเหลือสองไม้
เอาหมดเลย
ก็หมดแล้วนะคะ
ข้าวเหนียวมีไหมคะป้าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวมีค่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่ะ
อ๋อข้าวเหนียวหมดค่ะ
ข้าวเหนียวหมด อยากกินข้าวเหนียวไก่ย่างไง
ไม่ใช่ไก่ย่างหมดแล้วนะคะ
แล้วแล้วแล้ว
ไก่ย่างหมดหมด
อันนี้อันนี้ที่ย่างอยู่เหลือเขาจองแล้วใช่ไหมคะเหลือสองไม้ใช่ไหมคะ
ไก่แล้วหมดแล้วค่ะ ค่ะดองแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
ไม่ก็เมื่อกี้เดียว
เอาเมื่อกี้ อ๋อน้องไงอ๋อ
มาด้วยกันแม่กับลูกค่ะ <laughs> แม่กับลูก
ด้วยกันอ๋อ ตกใจ
น่าเสียดาย จะเอาคนละไม้ไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวซื้อ
ไม้ละห้าสิบบาทค่ะ
เออ
เดี๋ยวก็เอาไปไปนั่งกินตรงนู้นแล้วกันซื้อส้มตำแล้วก็
เป็นส่วนสะโพกอะค่ะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวไปส่งก็ได้นะคะ
ไม่ยังยังจะเดินเพิ่งมาค่ะเดี๋ยวเดินเที่ยวก่อนค่ะ
อ๋อเดินเที่ยวก่อนอ่าได้ค่ะ
เจ๊ก็หิ้วไปหรือฝากป้าเขาไว้ก็ได้เดี๋ยวเราก็มากินฝากป้าเขาไว้ก็ได้จ่ายตังค์ไป
ค่ะยังไม่ชัวร์ค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็จ่ายก็ได้มันยังไม่สุกค่ะ
ฮะ
รออีกเป็นสักสิบนาทีอะเพราะมันหนา
ไม่ก็จ่ายตังค์ป้าก็ได้ก็ฝากป้าเขาไว้เดี๋ยวเราก็ต้องมา
อ่าได้เลยได้เลย
เออใส่ตามไว้ก่อน
อ่าจ่ายตังค์ป้าไว้เลย
อ่าคุณพ่อรับ
ร้อยหนึ่ง
รับออเดอร์น้องเขาตรงนี้หมดแล้วนะน้องก็เอาหมด
แล้วฝากไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะมากิน
อ่าฝากไว้ก่อน น่าเลยทำให้น้องก็จองหมดแล้วอีกน้องผู้ชายมาจองไม้หนึ่งน้องผมเมื่อกี้จองสองไม้
อืมเสียดายอยากได้สามไม้อ่ะ
อ่า
ลูกค้าเดิมมีสามไม้ไว้ให้แล้วใช่ไหม
อ่าก็บอกพ่อบอกว่างสามไม้ก็ขายสามไม้
อ่าเจ๊จ่ายตังค์ป้าไปเลย
เอาเร็วพ่อไปจากการกับน้องเขา
แล้วเอาไว้เงี้ยเดี๋ยวหนูจะมากินนะคะฝากไว้ค่ะเดี๋ยวหนูเดินเที่ยวก่อน
จ้า จ้า
ไม่เดี๋ยวจะมานั่งตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาเขาเดินเที่ยวก่อน
ค่ะเดี๋ยวเดินเที่ยวก่อนค่ะ
ผมจะหั่นใส่จานทานไว้แล้ว
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเรียบร้อยขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องผู้ชายเขาสั่งเลยไม้
เออเนี่ยมันก็แป๊บเดียวเองอ่ะก็เมื่อกี้ก็ที่เอง แรกบอกสามไม้อ่ะพี่เจี๊ยบ สามแป๊บเดียวเองได้สองไม้
ช่วยคนนั้นมารอเอาไม้หนึ่งก็เลย
เออไม่เป็นไรเราก็แบ่งแบ่งกันกินไป อืม เดี๋ยวเราก็ไปซื้อส้มตำ เจ๊เก็บปะ ไก่ ไก่เขย่า <laughs> ไข่เขย่า ไก่เห็นแบบโยกงี้เหมือนแบบว่าเดี๋ยวเต็งไข่เขย่าไข่อยู่เลย
ต้องเอาต้องหาข้าวเหนียววะจ๊อบ
เออข้าวเหนียวมีป่ะ
เออเรารีบเรารีบไปบอกว่าตรงนี้ก็สวยกันนะจริงๆแล้ว
ฮะ สวยแล้วว่ามีเปล่าวะเขามีส้มตำเปล่าหรือก็ไปไปเอาเนี่ยไปเอากับลุงป่ะ
เออเราก็รู้แล้วซื้อข้าวเหนียวร้านนู้นนะ
อ่าแกแกไปเอากับลุงแล้วกัน
เร็วมาก
เจี๊ยบจ้าไปเอาเลย แพภูเก็ต
ไม่เขายังไม่ได้นั่นเลยดิเขายังเขาบอกยากไหม
เขาเสือยี่สิบฮะ อ๋อยังย่างไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้พี่จอร์ด
น้ำแข็งใสใบจากไหมครับ
แข็งใส่ จากเจ้า น่ากินน่ากินเดี๋ยวเราจะใส่ พี่จอร์ดพี่จอร์ด น่ากินทั้งเลยนี่ไข่นกกระทาน่ากินเชียว รับคนละครึ่งด้วย
ไม่เป็นไรจอร์จไปกินเอตรงนั้นแหละเพราะตรงนี้มันมีค่าเช่าแพง
อ๋อเขาใช้แผง
ค่าเช่าแพง
เขาเช่าเขาเช่าแพงเจ๊รู้ได้ไงว่าเขาเขาต้องเช่า
นี่ไงเขาเขียนไว้ค่านั่งแพห้าสิบบาท
อ๋อ แล้วแกจะนั่งกินที่ไหนล่ะอ๋อไปกินที่ร้าน
กินร้านตรงนั้นไง
เออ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 
ต้องกลับไปตรงนั้น
มีสะพานไปแยกขึ้นสะพานปะ ถ่ายรูปกัน มันก็มีทางเดินอีกเนี่ย จอด นี่นี่เดี๋ยวถึงช้า สะพาน ดีอะเนาะ สวยอะ
มีสังไก่ป่ะ
ไก่เดี๋ยวค่อยกิน
ถ่ายรูปสะพานหน่อย
ดีอะสวยอะ
ทำไมสะพานสั่นๆไว้ที่ไหน
อ้าวสะพานไม้ไปเงี้ยหลบหลบคือ อ๋อเขาส่งป้าไปส่งแพตามแพ อันนี้นะเราจะถ่ายให้ดูนะ
เนาะบรรยากาศดีเนาะเดี๋ยวเนาะ
บรรยากาศดีมากเลย
เรานั่งนั่งกินตรงนั้นเนาะเหมือนกินขันโตกอ่ะ
ดูไปถึงนู่นเลย ดีอ่ะเนาะ
อืม
อ่ะเดี๋ยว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 แม่นี่ก่อน เดี๋ยวแม่นี่ก่อน แม่วางโทรศัพท์ก่อนโอเค